นี่คืออะไร สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมอีกแล้วนะครับเสี่ยป๊อตสอสุรันดีนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะ กับทีมงานทีมงานสวัสดีวะ เจ้าฟูโซ่นะ แล้วก็โกเบร้อยยี่สิบห้าครับ เอ็กซ์ อาร์ งานขุดสระหนึ่งงานครับ ลึกประมาณหกเมตรนะ เบิมสองชั้นนะพี่น้องนะ โอ้ ตามสเปคของลูกค้าเลยนะครับ ทีมงานนี้นะจัดให้ตามคำขอเลย เห็นว่าจะไว้จะทำโรงน้ำแข็งนะพี่น้อง สะสามลูกแล้ว นี่ลูกแรกนะ แล้วก็ ลูกที่สอง นี่ลูกเราอีกลูกหนึ่ง งานทอยดินปากบ่อนะพี่น้อง แบ่งกันวิ่งนะครับทีละสาม นี่ก็เจ้าฟูโซ่นะ สองสี่ศูนย์นะเทอร์โบ เพิ่งออกมาช่วงปีใหม่นะครับ สดๆร้อนๆเลย มาจากดาบเจมนะครับพี่น้อง มืดหน่อยนะ กล้องไม่ค่อยดีครับต้องขออภัย แต่งแบบเรียบๆพี่น้อง เบิมแรกนะหนึ่งต่อหนึ่ง เบิมสอง ลูกค้าบอก เดี๋ยวดินไม่พอ จัดให้ครับ <coughs> เจ็ดสิบห้าองศาเลยทีเดียว หนึ่งต่อศูนย์จุดห้านะ อ๋อ สามพันกว่าคิวครับงานนี้ ไปแล้วครับ ดิน แบบไม่ต้องเร่งเลยอะ โดนแซงจะนำ วันนี้นะครับสามค่าย เก็บงานไม่ค่อยเนียนเลย ดูดิ ขี้เต็ม ท้องสาเลยครับพี่น้อง ฝีมือเราการพัฒนานะ <laughs> อ๋อ เสียพงจัดให้นะครับโอ้ ติ๊กเกอร์สวยๆ น่าจะจากอาร์มติ๊กเกอร์นั่นเนี่ย สวยสดขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆดีกว่า อ่า อีกค่ายหนึ่งมาแล้วครับ เจ้าตำนานนะครับ อีซูร็อกกี้นะ น้อง สุดเลย ร้อยเจ็ดห้านะครับ ตัวนี้ อ๋อ อย่างลึกเลยอะ ถ้าหวานปลานี่ไม่ ไม่ต้องได้กินหรอกครับพี่ เขาใส่กีตาร์กันเนาะนี่ ติ๊กเกอร์อย่างเงาเลยครับพี่น้อง จบนาซ่าอีก เสียงเงียบมากเลยคันนี้ ดิน ดินแข็งนั่นน่ะ เจอดินดานหินหินเลย กินข้างเสร็จหมดแล้ว เจาะกลางเลยทีนี้ อ๋อ เป็นสไตล์ของเขานะ ใครจะนำไปใช้ ก็ได้นะ สไตล์ของ คนขับ เถ้าแก่โพงนะ เดินเปิดข้าง แล้วก็กินกลาง สายนี้เล็กนะ หนึ่งงานเอง จัดเต็มกราฟเลยพี่น้อง ยังไม่พออีกอะ นั่นจีต่างหนึ่งนะ ดูสวยเลย <coughs> โรยหลังไว้หน้า นั่นไง ไปละ เออลั่นเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ทางหนืดเลยนะพี่น้อง ดูน้ำดิครับ มารอเลย บางนามมอเตอร์ สวยนะคันนี้ เนียบเลย ยังไม่มีเยิ้มมีอะไรเลย แต่ว่าเจ้าของรถดูแลรถได้ดีมากแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูอีกค่ายหนึ่งนะ ฮีโน่หน้ายักษ์นะครับ สองร้อยสิบ แปด อี เปล่า โอ้โห เจอก้อนใหญ่เลย คันแรงคันแรง คันนี้นะกินน้ำมันวันละสามร้อยอ่ะ ไปตอนแบบสุดยอดเลย <coughs> เสียงเครื่องเงียบมากเลย นี่เพิ่งออกใหม่สดๆร้อนๆเลย น่าจะ ยังไม่ถึงเดือนละ ออก เพิ่งได้เลิกเข้าบ้านประมาณวันที่อะไรสิบห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ จำวันที่ไม่ได้นะ สดๆร้อนๆ เจ็ดสิบหกครับคันนี้ ก็แต่งเรียบๆ แต่งไว้ทำกินครับไม่เน้นสวยครับ <coughs> พอไปวัดไปวาได้นะ อ่า ที่ยิง ที่ยิงกระจกก็เต็มนะครับ ชุดแต่งเต็มนะ มีอ่า กันฝุ่นหน้าก็มีนะ กระจกนาซาเต็ม แต่ว่าเจ้าของถอดออกนะครับ <coughs> ตุ๊กตามิชลินบนหัวสองตัวนะซ้ายขวา เอาออกครับ แฟดสาม นะ <coughs> สติ๊กเกอร์ปลาคาร์ฟนะ เชียร์ผงจัดให้ อ๋อ อย่างสวยเลยครับ <coughs> มาดูคันนี้จะลั่นไหม ใส่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ครับก็นะ ถ้าหากว่าสนใจนะ อยากได้สระสวยๆสระลึกๆ แบบนี้นะ ก็ ติดต่อ เข้ามาได้เลยนะ ทีมงานเถ้าแก่โพงนะครับ ไปละ <coughs> ก็ยินดีบริการนะ ยินดีรับใช้ ทุกท่านนะครับ ทีมงานนี้ จัดให้ตามคำขอนะ ดูเดี๋ยวให้ดูหน้าตา ที่เทนะครับพี่น้อง ที่เด่นอยู่ จอดจอดจอด มาอีกแล้วครับ มองไม่เห็นเลยว่ะ เราไปดูสระนะครับ โอ้โห ไปไกลเลยอะ เขียวโกเบโอ้ตัวนี้ เหมือนกันได้เลยอะ ครับก็มีงานก็ติดต่อพี่เขาได้เลยนะ สนใจ ขุด อะไร ถมที่ ตีป่า ได้หมดนะครับ งานเหมางานชั่วโมง งานเหมางานเที่ยว งานคิว งานโครงการนะครับ งานหนองน้ำได้หมดครับ ทีมงานเรามี มี สาขาเยอะ มีเรียกว่าทีมงานเยอะครับ <coughs> ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สนใจ หรือต่อยูคา ทุบบ้าน ถมที่นะครับ ปรับที่นา ลอกสระเก่าขุดสระใหม่ เรามีบริการให้นะครับ รับขนอิฐหินปูน อิฐหิน ดินทรายนะครับ ราคาคุยกันได้ครับ ทีมงานนี้ ก็ คลิปนี้ก็ คงต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า นะครับ ก็ฝากช่องด้วยนะครับ สอสำราญดี channel นะครับ แล้วก็เพจสอสำราญดีนะครับ ก็ เข้าไป ติดต่อคอมเมนต์ติชมได้นะครับ สนใจติดต่องานก็ติดต่อได้ในในเพจสอสำราญดีได้นะครับ หรือทักมาใน อ่าในเฟซส่วนตัวได้นะครับ เชฟป๊อตสอสำราญดีนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ พวกเรานะทีมงานนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ